วันเกิดของรุ่งเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
16 ธันวาครับ
ค่ะมีความหมายยังไงและเกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านยังไง
ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงเรือใบได้เหรียญทองในการแข่งขันเรือใบก็รู้สึกว่า เรามีพระราชาเนี่ยซึ่งเป็นนักกีฬาเนี่ย โอ้โหเราอยากเป็นได้ครึ่งหนึ่งของพระองค์ท่านเป็นเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่าน เราก็เลยเล่นกีฬา เพื่ออย่างแรกเลยเพื่อพัฒนาร่างกายตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อมีพระองค์ท่านเป็นต้นแบบและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ ผมไป search ใน Google ว่าความล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปเจอคำหนึ่งเป็นพระราชดำรัสของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9เนี่ย หากล้มลงแล้วอย่ากลัวที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ คำนี้ทำให้ผมมีแรงลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง ผม มีพระองค์ท่านคอยให้กำลังใจผมเป็นที่พึ่งทางจิตใจผมที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผม ทำให้ผมประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ครับ
จริงๆบางทีนักกีฬาเข้าไปไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกพาราลิมปิก ไปกลับมาต้องได้เฝ้ากันใช่ไหม
ครับ
ทำไมตอนรุ่งได้เฝ้าไหม
ของผมใช้คำว่าเกือบได้เฝ้า
อืม
เราได้เหรียญทองมาแล้วล่ะเราตั้งใจจะถวายเหรียญให้พระองค์ท่านแล้วล่ะแต่ตอนนั้นท่านทรงประชวร
ค่ะค่ะค่ะ อืม
เราก็เลยได้เข้าเฝ้าพระเทพ
ค่ะ
และเราก็ยังดีใจที่เราเป็น คนไทยคนหนึ่งและที่สำคัญเราเป็นคนพิการที่ไม่ได้เป็นภาระของสังคม
พูดถึงเรื่องของกีฬาเทเบิลเทนนิสมีพระราชดำรัสองค์หนึ่งของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะเป็นที่เผยแพร่กันอยู่ทั่วไปแล้วก็เหมือนกับเป็นขวัญและกำลังใจที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของนักกีฬาเทเบิลเทนนิสด้วย กีฬาเทเบิลเทนนิสเป็นกีฬาที่เหมาะสมกับทุกคนในภาคพื้นเอเชียอาทิประเทศจีนญี่ปุ่นรวมทั้งคนไทยด้วยเพราะเป็นกีฬาที่ไม่ใช้แรงปะทะแต่ใช้ความว่องไวและรวดเร็วเมื่อชาวจีนญี่ปุ่นและเกาหลีเคยได้แชมป์โลกในกีฬาประเภทนี้มาแล้วคนไทยเราก็อาจเป็นแชมป์โลกได้ถ้าหากมีการสนับสนุนอย่างจริงจังทุกๆด้านเช่นการส่งเสริมจัดหาอุปกรณ์การเล่นการฝึกซ้อมไปยังท้องถิ่นต่างๆเช่นตำบลอำเภอให้เยาวชนและประชาชนพร้อมทั้งให้การอบรมและการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนี่คือ นักกีฬาเทเบิลเทนนิสทุกคนนี่คือ ได้พลังจากพระราชดำรัสองค์นี้นะคะรุ่ง
ใช่ครับ
มีเรื่องอื่นหรือแง่มุมอื่นที่พระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่าง ให้รุ่งไหมคะ
แต่ในแง่อื่นก็คือเป็นที่ท่านทรงขยันมากทรงงานหนักมาก นักกีฬาก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราขาดความขยันขาดความมีวินัยเราก็ปราศจากซึ่งความประสบความสำเร็จ สิ่งที่สำคัญเลยคือขยันมีวินัยอดทนซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยได้แสดงให้เราเห็นตลอดไม่ว่าท่านจะเสด็จไปตรงไหนเนี่ยไม่ว่าจะฝนตกน้ำท่วม ที่ไหนประชาชนเนี่ยราษฎรมีทุกข์ที่ไหนท่านจะลงไป เราก็เหมือนกันเราต้องมีความอดทน อาจจะทำไม่ได้ถึงเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ท่านที่ท่านทำ เราก็ต้องพยายามทำให้ได้ครับ
อยากจะแบ่งปันพลังและสิ่งที่พวกเราสานต่อพระราชปณิธานของพระองค์ท่านได้ยังไงคะ
ครับ ก็ในเมื่อวันนี้ถ้าพระองค์ท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้วเนี่ยอย่างที่เราได้ยินคำติดปากเลยเนี่ยก็คือทำดีเพื่อพ่อทำดีเพื่อพ่อ ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่หยุดทำดีเพื่อพ่อ หรือว่าทำดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่9เราก็ยังเป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่เราทำแล้วอย่างที่สำคัญเลยเราต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น แล้วเราเป็นคนพิการเนี่ย ที่สำคัญเลยเราจะไม่เป็นคนพิการที่ อยู่เฉยๆสร้างความลำบากให้กับสังคม สร้างความลำบากให้กับครอบครัว ผมขออนุญาตยกตัวอย่างผมเป็นตัวอย่าง ขนาดผมเป็นคนพิการ ผมยังลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาทำความดีให้กับสังคม สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ผมขอให้ทุกคนเนี่ย ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ และรักในสิ่งที่ตัวเองทำ ทุกคนจะประสบความสำเร็จไม่เหมือนผมครับ